มีผลกับราคาไหม
เราอยู่กันที่เซ็นทรัลใกล้บ้านเราแล้วก็เดินผ่านเฉยๆ
ไม่มีผลคือก็คือหนังประเภทเดียวกัน ให้เราเลือกสีอย่างเดียว
แล้วก็มาเจอ
คือหนังตัวนี้
โซฟาที่สี
เพียงว่าบางคนเนี่ยมันมีสีบ้านเขามีหลายเฉด
ถูกใจมากเพราะมันไม่เหมือนคนอื่น
เราก็สามารถเลือกได้หลายเฉด
เดี๋ยวเราเอาสามสีให้ดู
ไอ้ผมไปแนวแบบ
นะคะ
นอนกลางเซ็นทรัลครับ
นอน
คุยกันอยู่ไหม
ก็นี่ได้อยู่นะนี่ไง
ดูขาดูขาดู
อืม
ตรงนี้กับตรงนี้ก็ใกล้เคียงกันนะ
ขาเจอ
ไหน
นี่โทนสีเดียวกันนะ
ห้อยอยู่
เฮ้ย
เราตั้งไว้ 24,000ใช่ไหม
แล้วคือสีอะ
ไม่เดี๋ยวก่อนแอบลดให้ก่อน
สีอะ
สี
ลดจริงลด80%อยู่แล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ หนูจะมันในโปรโมชั่นสูงสุดมันได้แค่นี้ใช่ไหม หนูจะแอบลด
สบาย
เนี่ยค่ะ
เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้
ก็ไปอีกประมาณ 20,000
เหลืองเขาก็สวย
นี่นะคะ
อู้
อ๋อ
<laughs> เหลืองเขาก็สวย
คูณ 3นะคะ
เอาหมุน
เหลืองสวย
ลดไปอีก
เอาเออ
เหลืองสวยเนาะแอลว่าปะ
เนี่ยประมาณ
เออต้องมันสีนี้ต้องมีเหลืองนะ
แล้วคุณผู้ชายไปแลกคูปองได้อีกประมาณ
อืม เหลืองเนาะ เหลืองแบบเนี้ย
อืม
คือได้เลย
200,000 ก็
อืม
16,000 16,000 ไปอีก
แต่ถ้าสีตัวไม่น่าสวย
เขาไม่ให้
1,600
อืม
เขาให้สีเหมือนกันหมด
อ่ะ
คูปองนี่เอาไปซื้ออะไรก็ได้แทนสินค้าไปซื้อ
ไปละ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
เป็นไรอะ
ก็เอาตรงนี้
หลุดเอง
มันหลุดไปแล้ว
ไปลดไปทำลดหย่อนได้ เข้าร่วมโครงการนี้ด้วย
อืม มันกลายเป็นนิ้วด้วนไป
ใช่ค่ะใช่
อืม
เดี๋ยวตัวแม่ต้องขอตัวไปทำเล็บก่อนนะคะ
อืม
เอาลูกป่ะเราเกรงใจพี่เขาทำงาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุยได้ค่ะไม่เป็นไร
<laughs> นี่ <laughs> ลองเก้าอี้ ไปที่ไหนก็ต้องลองเก้าอี้ <laughs> อ๋ออ๋อเขากำลังปรับ ปรับอ๋อปรับหัวตั้ง อืม <laughs> อืม อันนี้ยี่ห้อเดียวกันนะ เออ
แล้วก็ยก
เดี๋ยวพ่ออยู่โน่น
ถ้าเราไม่อยากยก ไม่
อืมโยกได้
ถ้าไม่อยากยกนะ
อืม
ก็คือล็อก
เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อไม่โยกก็ได้เออดีดี
ถ้าอยากโยก นี่มันครบวงจรตัวเดียวกัน ทำตัวเดียวกันครบวงจรแต่ตัวนี้สวย บอกเลยว่าตัวนี้สวย
เออ
ตั้งไว้บ้านดูดีแล้วนั่งสบาย
ดูนี่ตัวที่ลองเมื่อกี้
นั่งสบาย
สวยมาก
เอาไปดิ
เอา
เอาไปดิ
เอาอีกเหรอ
<laughs>
ค่ะ ก็ไฟฟ้าเสียงมันจะไม่มีการคึกคักเสียงจะเงียบ นิ่ง กดแช่ได้เลย ค่ะมันจะมีความนิ่งไม่ไฟฟ้าเสียงไม่ดัง
จริง
แล้วก็ตรงนี้เบาะตรงนี้จะดันหลังนอนสบายทำให้เราไม่ปวดหลังเผลอหลับได้เลยนะ
อืม
เพราะพวกนี้มันรองรับแผ่นหลังไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ดันหลังให้นูนเวลานั่งไปมันจะไม่หวะไม่บอม ใช่ไหมตรงนี้ก็จะไม่ยวบไม่จม ตรงนี้มีที่เสียบ USB ด้วยนะคะแล้วก็ปรับนอน ได้โทษนะคะ เอาไม่สุดเลยนะ เนี่ย
อันนี้คืออะไรเดียวกันกับตัวนู้นเลยป่ะเหมือนเป๊ะเลยป่ะ
แล้วก็ เหมือนกันทุกอย่าง
มันดูแข็งแรงนะ
ไม่อันนี้คนละรุ่นแต่เวลาทำตรงนู้นก็มันสามารถทำได้ ตัวนี้คือด้านหลัง ตัวที่ด้านหลังนะมันจะ ตรงนี้ปรับหัวขึ้นมามันจะย้ายหัวตั้ง
เป็นไง
สาธิตอยู่
นะของเรา ย้ายหัวตั้งนิดนึง ทำได้หมดครบวงจรตัวเนี้ย ครบวงจรเลย ตัวนี้คือนั่งแล้วไม่จมเหมือนกันนะจมไหมไม่จม นั่งแล้วไม่จมรับรอง ตัวนี้คือหนังตัวที่เขาใช้เลยนะ เนี่ย ตัวหนังตัวที่คุณใช้เลย
หกหก
หกเดี๋ยวอาจลดให้5% อันนี้ลด 30แล้ว
<laughs>
ตอนนี้เจอของน่ากินครับโอ้โห
สตรอเบอรี่สีทอง
ลูก ลูกใหญ่
เท่านี้เอง
เดี๋ยว
คุ้มไหม
ราคาถูกอยู่นะ
ลูกละ100
แต่ใหญ่บึ้มเลย
ดีมาก
แล้วอันนี้น่ากินมาก
ดูอันนี้แดง
เราซื้อไหนเดี๋ยวเราซื้ออันนี้ไหมเราซื้อนี้ไหม
แดง หรืออันถูกกันดี
นี่ไหม
นี่ไหมเออนี่ดูสวยดิ
เหลืออันไหน
ก็ ลองเอามาเทียบกัน
เหมือนกันหมดอ่ะ
แต่นี่สวยดิ
อันไหนสวย
อันบน
สวยยังไง
ดูใหญ่ๆแดงๆดิ
อู้ ตื่นเต้นอ่ะ เอาไหน อันนี้ไหม
อันนั้นเดี๋ยวนี่ราคาอันนี้
ทุกคน
300
มันดูสดมากแบบไม่ต้องไปญี่ปุ่นอ่ะ ไม่ต้องไปญี่ปุ่นนะมันดูดีมาก
ดูดิ 399
ทุบ
มา เป็นเรื่องเลยครับ
เอาดิเอาพูดดิ
นี่ นะครับไอ้สตรอเบอรี่เมื่อกี้นึกว่า กล่องนี้เท่าไหร่นะ
399
399อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเล่าต่อ
อะไรนะคะ ใบเสร็จจริง
เขาทดสอบไปแล้ว
คือต้องไปล้วงเหรอ
อ้าว
คือต้องไปล้วงใบเสร็จเหรอ
อ๋อ ต้องไปล้วงขยะเหรอ อ้าว
แอลทำให้หน่อยดิ
อะไรวะ แหม
ก็น่าจะจ่ายอันเดียวแล้วล่ะอีกอันหนึ่งซ่อนไว้ข้างหลัง
ไม่เขาก็น่าจะแปะให้ครบนะจะได้ไม่ต้องใช้ เราไม่จบเลย
ทุกคน อุ้ย
อ่ะ
ช่างเถอะ
เอออ่ะ เอาปล่อยแล้ว
ก็คือว่า เราก็ว่ามันคุ้มจัง
มัน300 กว่าบาท
399เรามาจากญี่ปุ่น
อืม
สรุป
สรุปแพ็คละ399เอามาเลยสองแพ็คเนี่ย
800
อืม
วันนี้อะไรคุ้มสุดหรือวะ
อะไร
อันนี้ผ้าห่ม
อืมเนี่ย ผ้าห่มเนี่ยอืม
ใหญ่ประมาณคุมรถได้อะเท่าไหร่วะ400 กว่าบาทปะ หรือเท่าไหร่
560นะ559
500
พ่อหลับไปแล้ว
One eternity later.
อ้าว ปิดเครื่อง
ออกไป ออกไป
ครับข้าวเย็นวันนี้เราจะลองมาทำ อะไรนะสมูทตี้โยเกิร์ตนี่ใช้โยเกิร์ตนี้ไปถ้วยครึ่ง แล้วก็ของเล่นใหม่ แก้วปั่น TikTok
แก้วปั่นตัวดัง
แล้วใช้อะไร อันนี้ใส่ไปเลยเหรอ
ใช้ช้อนครับใช้ช้อนใช้ช้อน
อ่า ใส่ช้อนอ่ะ อ๋อใช้ช้อน มันเปิดเลย
ก็ใช้เคี่ยๆเอาดิ ไม่ใช่เคี่ยๆอันนี้ลงไป ไม่ใช่ มันต้องทำอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ก็มันไม่ยอมโดน
นี่ปั่นอยู่
เอาเป็นอ่อนนะ
ฮะ
เอาแล้วฮะ
เอาละ
ก็น้ำมาเอา
เฮ้ย ดูดีเลย
เอาเดี๋ยวกินเหล้าหงทองไง
มีด้วยเหรอ
ไม่มี
<laughs> พูดเล่นเราขอดมหน่อย กินน้ำผึ้งป่า
แพ้ มือเปล่า
ถือดีๆ
เอาไปแบบ
พอแล้ว
เอาช้อนเลยช้อนติดช้อนติดช้อนติด ช้อนรูดปุ๊บนั่นแหละ เอาอีกหน่อยไหม
น้อยไปป่ะแอล
อีกหน่อยไหม
เทใส่นี้เลยไม่ต้องใส่ช้อนละ
ไม่ได้เลยเอาช้อนเปล่าเอา
พอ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 เจี๊ยบละตอนนี้
มันเดี๋ยวมันรถไม่ขึ้น
อันดิเอานิ้วลูดดิ
รถขึ้น
แอลลองดิอ่ะ พอยัง เฮ้ยอันนี้ เป็นไง
เบอร์รี่หึ่งเลย
เอ้าก็เบอร์รี่นี่ เปรี้ยว
เบอร์รี่เปรี้ยวจริง
เนี่ย มันเป็นไง ไม่หวานหวานเลย
อืม
เลี่ยนครับ
แสดงว่า
มันกรอบ
อุ้ย
เอากรอบดิเอากรอบดิ
บ๊ายบาย